บัดนี้อย่างของกินแซ่บหั่น ปลาทู สามพัน ผักบัว ห้าพันจบ
ซื้อแต่แนวกินเท่านั้น
เท่านั้นโลด
เห็นส่งเสื้องามนี่ก็ อยากได้ก็อดเอาได้เนาะนี่
อดอด
อดเอาซะก่อนนุ่งตัวนี้ไปก่อน
กูบ่ได้นุ่งเสื้อเสื้อบ่ได้นุ่งเสื้อตัวนี้กูก็บ่ตายคะแนนกูได้กินข้าว มาคิดในใจแล้วเออผู้เดียวเนาะผู้เดียวมีแต่คิดว่าหนึ่งกูสองเฮา
คิดใช่ว่าเราหาเงินบ่ได้แล้วก็
มันยาก
มันยาก คิดใส่อนาคตภาย หน้าอยู่แล้วเนาะเราบ่ฮู้ชะตากรรมบางเทื่อเราเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
อ้าว
อนาคตมัน ส่องบ่เห็นเนาะ
ฉันก็ติดเงินแล้ว
ขมังครั้งนี้มานี่นี่แหล้วเนาะแม่ป้า
โอ้ย
คันเราบ่มีแหละอยากหากู้หายืมนำหมู่ก็
ยาก
อยากยากคันเราบ่มี ทรัพย์สินบ่มีงัวบ่มีควายบ่มีแนว
อดทนอะไรใด อดทน
บ่มีทรัพย์สิน ก็จะยากหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าสิหายืมเอื้อยืมน้องก็เอื้อน้องก็บ่มีคือกันบัดแฮง
มี
ยากอีก
เห็นว่าจังหวะพากันอยู่ไทยอยู่น้ำกันสองคนเอื้อน้อง เอื้อจึงได้ออกตำลัง ร้านจึงได้ออกตำลัง
อืม แนวนั้นเนาะ
แม่ อันนี้แค่แน่ขมักขมั่งมาเขาก็มีไก่มีกาตัวหนึ่งสมงมีข้าวแรงก็เนาะ ไปขายไก่ใช้ตัวหนึ่งได้ได้เขากิน นั้นคือแต่ว่าสาธุมีคนมาเบิ่งมาแยงดูแลกัน คือขนาดบุญคุณของเจนจูลี่นี่แล้ว เพิ่นมาเบิ่งมาแยงนำก็ดีใจจนจนปากบ่ได้ จนบอกบ่เป็นว่าเพิ่น
โดย
หักวิธีใดเฮาหักเพิ่นวิธีใด มีแต่ภาพความคิดฮอด
อยากเห็นหน้าเห็นตาอยู่เนาะแม่ป้าคันเพิ่นมานะ
อยากเห็น
คันเพิ่นมาลาวนี่อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมอยู่บ่อยากให้เพิ่น
โอ้ อยากให้มาเยี่ยม
อยากเห็นหน้าเพิ่น
อยากเห็นหน้าเห็นน้อยหนึ่งก็เอา
พอดีใจพอมีแฮง
พอมีแห้งอันนี้ว่าเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นสักเฮ็ดให้อยู่เพิ่นหมดเงินเท่านั้นเท่านี้เฮาบ่ได้หาเงินนำเพิ่น
โดย
เพิ่นสิได้เงินมาเฮ็ดเฮือนให้เฮาก็ถูกพอแห้งแล้ว แม่นบ่
แม่นบ่ได้ง่ายพี่น้องเอ้ยหาเงินนะ
เพิ่นก็บ่ได้ง่ายหากเพิ่นได้เพิ่นอยากช่วยเหลือ ต่อสาธุให้เพิ่นหังเพิ่นมีสุขกายสบายใจความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี โทษบ่ให้มาพายไม้บ่ให้มาเบียด ให้มีแต่ความเจริญเจริญ เงินให้ไหลเข้ามือเช้าทองให้ไหลเข้ามือแลงให้เต็มใส่เต็มถุงสนุกจ่ายสนุกกินสาธุ
สาธุพี่น้องเอ้ยป้าวอน โอ้ดีใจแฮงตื้น
ดีใจแห้งจนว่าบ่เป็นจนว่าบ่จะออก
ตื้นตัน
จนมีแต่ว่าเอ้ย
ตื้นตัน
บุญเฮานี่แห้งบ่
บางเทื่อเราก็อาจจะมี แบบว่าเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังร่วมกันมา
ชาติก่อนกี้เนาะ
ชาติก่อนหรือว่าชาติก่อนๆแต่ใดพู้นแหละแม่ป้าเอ้ย
แม่น
คันว่าคนเราบ่มีบุญวาสนาร่วมกันนี่ มันยากยากได้เนาะ
ยากแต่ว่าสาธุเพื่อนที่เจ้ามาพอดีใจ ทุกเขาบอกมากินมายังหาแล้วพากันเว้าตุ้มเต้มตุ้มเต้มตุ้มดีใจบ่ได้ไรได้ดีใจได้นะ
แม่นเพราะว่า
อ้อ
เราก็บางเทื่ออาจจะเคยเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังร่วมกันมาแหละจึงว่ามาฮอดยานฮอดคราวแล้วเพิ่นดลบันดาลให้มาพบมาพ้อกัน
อือให้มาพบมาพ้อกันช้าว่ะ
แม่นเพราะว่าอยู่คนละบ้านอยู่คนละบ่อน แล้วก็อยู่คนละเมืองอีกพี่น้องเอ้ย
จะดึงมาจองกันข่าว
แม่นมา
โอ้ยจะสาธุ
พบมาพ้อกัน อันนี้ก็คือกันนั่นแหละทางเอื้อยจุลี่เพิ่นก็อาจจะแบบว่าเรื่องบุญเรื่องหยังบางเทื่ออาจจะเคยสร้างร่วมกันมาหั้นแหละแม่ป้าเอ้ย
แม่ โอ้ย
เพิ่นนี่ก็เป็นคนแบบใจดีได้ใจบุญน่ะโอ้ยลาวซอยคนหลายเอื้อยจุลี่นี่
มันเจ้ว่าเขาเต้บ่
น้ำใจยิ่งใหญ่ส่ำมหาสมุทร
โอ้ยสมหาศาล
กว้าง แม่นเพิ่นสร้างให้
สำ
หลายๆบ่อน
เทวดาสำเทวดายกสูงเป็นจนเทวดา หน่อยเต้งว่าเว้าน้ำมันจันออกสิบสิตายสาวสิตายได้เห็นหน้าจุลีแค่แนวเห็นหน้าเจ้าเจ้จุลีก็แค่นี้น้อยหนึ่งว่ะ
เห็นแต่ในโทรศัพท์บัดบ่ได้ปากบ่ได้เว้าบัด
ได้ได้เห็นน้อยหนึ่งเขาแกว่าเอามึงก็ว่านั่นน่ะนั่นนั่นเลยว่ะพอตายไปให้ได้เจอกันว่ะ
ปานนั้นพู้นเนาะแม่ป้า
แนวนั้นได้ใจเขาน้อยเขาน้อยว่าออกจากใจจริงหมด
โอ้พี่น้องเอ้ย โดย
บ่ได้ว่าหลบหลายยังจักอย่าง
จักว่าเพิ่นสิมาขึ้นเรือนนี่บ่จักซะ
จักแต่ว่าซ้อยซาถูก ให้เพิ่นมาขึ้นแน่
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคันมีเวลาก็บางเทื่อเพิ่นก็อาจสิมาอยู่ดอก ตัวนี้ก็มันก็อยู่กับการตัดสินใจของเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะคันเพิ่นมีเวลาเพิ่นก็มาอยู่แม่ป้าเอ้ย
คำเพิ่น แม่นเลยคำเพิ่นไปสะดวกมาสะดวกเพิ่นก็มา
แม่น
ได้ยินอยู่บ่ว่าว่าเพิ่นสิมาย่างบ่ได้แม่ป้าว่าโอ้สาธุแล้วว่ะ
แม่ป้าแฮ่งอยากเห็นมาไวๆแน่เนาะ
แม่ป้าให้อยากเห็นหน้า
ได้เห็นหน่อยหนึ่งก็มีแฮงดีใจ
ได้เห็นแล้วหนึ่งก็มีแฮง
ตายไปก็ตายตาลับ
ตายไปก็รับตา
โอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยความดีใจตื้นตันใจ
ความดีใจ
อยากให้เพิ่นมาเห็น อยากให้เพิ่นมาเบิ่งว่าเรือนบ้านที่เพิ่นสร้างให้อยู่นั่น แล้วสำเร็จแล้ว ก็ได้เฮือนงาม ตอนนี้ก็มีแต่ถ้ารอมื้อรอวันขึ้นไป อยู่อะไรพี่น้องเอ้ย รอมื้อ เลิกงามยามดี มื้อใด จังใดก็เดี๋ยวทางเบาลีเพิ่นสิแจ้งมาให้แม่ป้าอีกเทื่อนึงที่เนาะแม่ป้า
แม่นแล้วว่ามีแต่ว่าโอ้และ
เพราะว่า ทางอันเอื้อยจุลี่เพิ่นมอบให้งานให้ทางเบาโอบ่ได้จัดการว่ามื้อใดขึ้นจังใดเพิ่นก็ต้องบอกล่วงหน้าอยู่แล้ว เพื่อให้ชุมเจ้า
โดยโดย
เพื่อว่าไปหาว่าเอื้อยว่าน้องมาขึ้น มาร่วมงานนั่นแหล้ว
โดย
หรือว่าจะขึ้นลักนอนเอารถบ่
บ่ได้
<laughs>
ก็เพิ่นพาขึ้นแล้วจังขึ้นเพิ่นบ่พาขึ้นบ่ขึ้นได้ มีใส่ขน้อยแนวนั้นได้
เท่าเพิ่นบอกพุ่นแหละเนาะมื้อใดก็ เฮาก็อยู่ เรือนหลังนี้กัน
เสนอ เสนอบ่โอ้เมียนน่ะเด้ บอกว่าน่าเอ้ยบอกขอยขึ้นก็นอนขน้อยขึ้นนอนน่ะเนาะเอาที่ซื่อๆได้ มันยากมันสูงยากผู้อุ้มลงอุ้มขึ้น ยันตก สิลงนอนตาราง บอกว่าโอ้แนวนั้นได้
มันสิบ่หนาวบ่แม่ป้าบ่เป็นตานอนละวะตาราง
โอ้ก็จำเป็นแล้ว โอ้ยนอนตารางแล้ว วันนี้อุ้มขึ้นอุ้มลงมันว่าบ่ได้ได้บัดภาคมา
นอนอยู่นอกนี่แหล้วคันอยากบ่อยากนอนในก็ดี
พัดซ้ำ ซ้ำหนึ่งซ้ำสองได้บัดนี้
คันว่า ยามร้อนเดือนสี่เดือนห้าก็นอนอยู่นอกนี่แหล้ว
พังเบิ่งนี่แหละพังเบิ่งคุ
นอนตารางมันบ่แปลนอลุ่นโจ้นปานไก่บ่มีอันห่างพุ่นบ่แม่ป้า
เขาก็เอาสังกะสีแล้วบาง แอบถึงหัว
ยากนำ แบบว่าเฮาย่างยังบ่หันบ่แฮงย้าน
แม่น
ทางพ่อลุงเพิ่นโจมขึ้นโจมลงโจมเรื่อยโจม หลายเทื่อย้าน พาตกพาหยังนี่บ่ย้านพระราชคันหลอกกันใดเว้าบ่ได้เนาะ
แม่น ว่าบ่ได้บัดมันพา
ก็เลยอยากตัดสินใจอยากขออยู่ลุ่ม
อยากอยู่ลุ่ม
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> เริ่มซ้ำมาเออ
สามอย่างได้
ซ้ำอย่างได้ จังขึ้น
อย่างได้ไวๆนี่กว่าเนาะ
อ่า ตอนอย่างบ่ได้แบบนี้หันอยากอยู่ตารางว่ะ
ยันทางพ่อลุงนี่ลำบาก
อย่าเราลำบากอย่าลูกลำบาก
โจมขึ้นโจมลง
บางเถื่อลูกก็ต้มอยู่ดอกอุ้มอยู่ดอกลูกอะ
ก็นั่งอยู่นี่แหละแม่ป้านั่งอยู่นอกอีกแล้ว
ก็นั่งอยู่ดอกมันหักมันเถื่อแบบมันจะลงมา มันหอดมันยังไปจากลง คนจะก็ยกตัวอย่างคือคุดเคยไป สาธุอย่าบาปคำแปลว่าเขาหน่อยว่าพิจารณาจะอย่าเอา
โดย
อันนี้ไปบ่ได้ซื่อๆเขาไปได้นี่จะมา วน
บ่ได้เห็นอยู่เฮือนครับ
บ่เห็น
ไปแล้วจักไปทางใดไปหากินปะแย่ไข่หมูแดงแล้วว่ะ
จักเราไปทางไหนเลยละ
บ่เห็นช้ำว่าที่เนาะ
บ่เห็นครับ
ไปแล้วกับมัน พอลุงคำดีว่าซั่นผู้แหละ
บ่ได้ที่เสือผู้เดียวก็ไป
พากันนั่นหิวคู่ถือสวิงลงห้วยผู้แหละ
อืมไปเลยได้
ไปซ่าปลาประจักกว่าที่หา
วางหันกับ เออผู้เฒ่าก็ไปกับน้องวางหัน
<laughs> สองเท่า
วันนี้พ่อน้องก็ไปเฮ็ดเวียกในเมืองผู้นี้ก็ไปเฮ็ดเวียกในเมืองไปแล้ว
สองคนเอ้ยน้องไป
ไปแล้ว
พอได้กลุ่มแรงอยู่บ่แม่ป้าไป
ทำเถอะ
แต่เก่านะ
ไปแล้ว ถือเสียมไปพร้อม เอาโขกไปนำ ไปเบิ่งงัวพร้อม ยามแล้งก็เลี้ยงงัวยามฝนก็เลี้ยง
อย่ามันหมุนสวนอ้อยสวนมันเพิ่นเนาะ
อย่ามันเขาสวนอ้อยสวนหยังเพิ่น
แม่น แถวนี้เป็นบ่อนเขาเจ้าปลูกอ้อยหลายได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นพอลุงบ่มา
นี่ค่ะ
บ่แม่น แม่นบ่หรือว่า ถือเสียมใส่หมวกขาว
แม่นแล้ว
แม่นเด้
อืม
คอนบิสัง
โคตรถูกเลย
คูน้อย
<laughs> นั่นนั่นได้
พอได้
ไปแล้ว
กุ้มปาก อยู่บ่เนาะ
จังว่า
คือว่ามันอึดแน่เด้มันคุมื้อนี่เขาเจ้าหาใช้ตลาดแหละหาหยังก็ยากยาก
แม่นั่นเถอะกะ
กบเขียดมันหยังคือกัน
ยาก
ยังได้แน่แต่แนวมัน หาง่ายแน่คือ อีปูจังซี่น่ะขุดเพื่อถึงยามนี้ก็ปัดโธ่
บ่แม่นง่าย
เมื่อยบ่เว้า ดินก็แข็งเด้เดี๋ยวนี้นะ
วางหันน่ะบ่ได้เมื่อยแล้ววางหัน สามสี่ปีขึ้นแล้วบ่ได้เมื่อยหาลูกไม้ว่ามัน ทำนี่ก็มาออกได้แล้วลูกไม้ ยามนี้ยังได้อยู่นะลูกไม้
แม่นยามนี้หน่อไม้ใหม่ก็ยังพอได้กินอยู่คันว่า
แม่น้ำไม้น้ำหมอกเขาบอก
ไผดูหานะแนงหาหน่อมันนั่นแหละแม่ปะ
ไผดูแล้วได้นะไผสิได้แล้วบ่ได้ยิน
แม่นแม่น
ยอดอ้อยก็ไปปอกเอามาแกง
พอลุงเพิ่นมาแต่หาปลาแหละพี่น้องเอ้ย
ได้เว้ย
ได้อยู่บ่พอแล้วจะคาบจักใดพอลุง
ได้อยู่โดยโดยโดย
อืมโต ได้อยู่แม่ป้าเอ้ย พอได้
พอได้หมก
พอได้มุกบายเข่าอยู่
บอก
สมมันอึดนั่นแหล้วมันหายากได้คน เขาเจ้าหาใช้ตลาดคือเขาเว้านั่นแหละ คุมื้อนี่นะ
แม่ เขาว่าเครียดกับโต้ใหญ่ๆพันโลละแสน
พุ่น
ไผสิบุ เนาะไผก็สิบุ
เขาเจ้าก็ก้านเอาเบิดแล้วกลางค่ำกลางคืนผู้ใดเขาดุนะ
โอ้ยก็คือแพ้บ่ได้อยู่
คันว่า คือเฮานี่ใครอยู่คนบ่ดุ บ่ได้ออกไปก้านนะเฮานะ
บ่ได้ไปนะ
ค่ำมืดแล้วนอน
พออันนี้ก็บ่ได้
แม่นมาว่าสิมาจอบเบิ่งบ่เทิดว่าสิชวนเราไปเยี่ยมสบายบัดบ่เห็นครับ จักเราไปไส พอดีแวะมาเยี่ยมมายามทางป้าวอนเพิ่นก่อนว่า ว่าเมื่อใดเด้เพิ่นจะขึ้นเฮือนใหม่ว่าเห็นนั่งแยงอยู่ยิ้มเป้ยเป้ยอยู่ ดีใจดีใจแฮงเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
ดีใจแน่
เออเฮาก็ดีใจนำทั้งป้าวอนคือกัน เราก็หน้าตาแดงเปล่งปลั่งกว่าเฮาอีกบัดนี้นะ เฮาที่คลำแนวกินหลายบัดแฮ่งจ่อยเหลืองครับ
ไปหายาแม่เอานะหัวหน้ามากินนำ
อ่ะเฮาเฮาบัดย่านมัน มันพิษยายาแมวยานั่นน่ะยามันเป็นยาแก้ปวดได้นั่นน่ะ
บ่
ยาหางไม้นะ
ยาหักใบนี่
ยาหางไม้อันเขาเฮ็ดเป็นธงเป็นธงขายอะเนาะ
แม่บอกเป็นทงเขานั่นถามเขาว่า ถ้าเป็นนั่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 น แม่มัน บอกเลยนี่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 
เฮาเมื่อก่อนเฮาสิแวะถามเบิ่งอยู่ตลาดเอาเมื่อต้มกิน เฮายังคลำในกินแนวนั่นอยู่เฮาย้านมัน กินไปทั่วแล้วย้านมันดีย้านมันตื่นกลับขึ้นมาอีกเฮาเลยบ่กล้ากิน เพิ่นคลำ เคร่งครัด เฮาอยากมีชีวิตยืนยาว
ก็แม่นี่แหละ
เฮาก็ต้องรักษาเอาเฮาต้องรักตัวเองนั่นแหล้วแม่ป้า
เห็นบอกว่าหาคนบอกคนขน้อยขลำ บอกกินหมกเพชรให้กินบ่ให้กินเค็มให้กินจาง ที่เพิ่นบ่ใส่กระยาเกลือ บ่ใส่กระยาแป้งนัว คั่วไข่ก็บ่ใส่กระยาเกลือบ่ใส่กระยาแป้งนัว กินบ่ตายดอกว่ะ
มันก็สิจักบ่มีเนาะเฮาก็ใส่น้อยหนึง
บ่
คือเฮานี่เผ็ดเค็มพวกของดองนี่ ตำบักหุ่งบางอย่างนี่เพิ่นสั่งหยุด เบิดนับแต่ลาบงัว
มีแต่แนวแซ่บๆหยุดเนาะ
มีแต่แนวมักตำบักหุ่งก็ ตำตอนเที่ยงบัดแฮ่งแนวมัก
ยังหมักทำ
โอ้ยว่ะ
บ่บ่บ่เตียวบ่ใส่กระยาไอ้สั่งเขาเตียว ไอ้พอนี่ว่าเอาเจ้าบ่ใส่จะได้สู้จักว่าใส่จ้าบ่ตายดอก เขาว่าตายแล้วก็บ่ได้กิน เขาว่าเนื้อก็ได้กิน
แม่น
เอานี่นี่เลยแหละ
นั่นแหละเฮาใครแน่แหละ
แล้วว่ามีแต่ว่าเจ้าหายว่าบ่เขาว่าบ่หายเจ้าเอามามามา
แม่
เฮาใครแน่แล้วเฮาบ่อยากฟ้าวกินเฮานะ
พอแพงยังทันมา
บ่ทันมาจักเพิ่นสิมาบ่หรือว่าจั่งใดมื้อนี้เพราะ
ญาติเพิ่นไปเยี่ยมทางพุ่น
อย่าเพิ่นไปเยี่ยมสบาย
เพราะว่ามื้อวานนี่ เมื่อคืนนี่มีงานบุญแจกเด้ ดึกเฮามาก็ดีย้านบางเทื่อเพิ่นก็อยากนอนแหน่บ่จัก มีงานบุญแจกที่มื้ออื่นนี่ก็เอาอีกนี่ เลิกมื้อนี้มื้ออื่นนี่ก็ ปลุกตู้ปลุกเต็นท์อีก
บุญที่
มีงานบุญแจกนี่แหล้วมันต่อบ้านใหญ่เด้
โอ
บ้านให้ญ่แล้วผู้นี้แล้วก็ไปต่อผู้นั้นแล้วผู้นั้นก็ไปต่อผู้นี้บางคนก็แบบเอาใกล้ๆกันน่ะนะมัน
คนบ้านเดียวกันเนาะ
คนบ้านเดียวกันขบวนซอยกันเห็นได้สิได้
แม่น เป็นบ้านมันเป็นพันหลังคาเรือนแหละ
โอ้มันใหญ่
บ้านใหญ่
บ่ได้ใกล้กันบ่กับบ้านบ่หัวหน้าโอน
บ
โอ้ยค่นละที่
ไกลมันคนละพี่บ้านบาอูลีบัดอยู่ชมสะอาดอยู่ทางพี่ ทางไปนาทรายพี่ตัวเฮาบัดลงไปทางนั้น ก็บ่ไกลกันปานใด
ที่มันออกทางหลักสามสิบห้า
โอ
แม่นออก้ไปทางหลักสามสิบห้าแต่ว่าบ่ทันฮอดดอก บ่เห็นที่พ่อลุงบ่าวเทิดน่ะ
บ่บ่
เราบ่ได้มาบ่
เช้านี้เขาก็ไปนานบ่เห็น บ่แต่ละมื้อ ลุกมาหากินข้าวกินน้ำโลดไปแต่บ้านนี่
เห็นหัวปวก สองหัวยังคือเก่าบ่ได้เห็นพัดปวกให้ปลาเพิ่นเอา หัวปวกมาน่ะ เพราะว่าเอาปลาดุกมาปล่อยได้ปลาดุกพัน สามร้อยสิบเจ็ดตัวมาปล่อย
ปล่อยอยู่ไสนี่
ปล่อยได้ใช่
ปล่อยในหนองนั่นแหละหนองปลาสอนนะ
โอ้
ตัวใหญ่เติบแล้วเดี๋ยวนี้ คันว่าดูเกลือมันแห้งใหญ่ไว้แล้ว ปลาดุกปลาดุกดำนะตัวใหญ่ตอน พอต้องแผ่ซื้อมากับตัวเฮานี่โป้ก็มีแล้ว
โอ้
มามื้อนั้นก็ บ่เห็น มามื้อนี้ก็ถามป้าสอนว่าบ่เห็นเราไปหาจ้างตัดอ้อย
อยากหากระสอบแม่
หาอยู่หากินนั่นแหละอยู่ผู้เดียวเนาะ
หาอยู่หากินอยู่คนเดียว
คันว่าบ่หาก็จักไผสิหา
กูไปหากินนะ
แนวมันแล้วนะ
กูมีของกินนั่งไปนั่งมาไปซะ
<laughs> อยู่ละล่าบัด
กูไปหาอยู่ก็เอา
จักสิถ่ากินน้ำไปเฮาก็ต้อง ไปหากินแล้วเฮาย่างได้ไปเป็นอยู่เนาะ
เพื่อนนี่เลยนั่งไปนั่งมาเออขอไปหากินเดี๋ยวไปนะ นายมึงแล้วแล้วเวียกก่อนถามดูแล้วได้พอจะจะไปใส่ ไปหากินไปนะกู
ยังดีอยู่ไปหากินก็ยังพอได้อยู่
ได้อยู่ได้ป้านี่
อืม
ตั้งนี่
นี่พี่น้อง ปลาหมานได้นี่นะโอ้ ทั้งกบทั้งเงินปลาซิวปลากั้งเฮ็ดไปได้เอานี่พอลุงช้าบ่นี่ น้ำนี่บ่หลายบ่ทูบ่
หลายเติบเลย
เขียดพี่น้องกบปลา พอได้อยู่เขียดก็ดี อืม ได้อยู่อัน กินช่องเทื่อ เขียดกับปิ้งหอยมันในยามนี่เนาะ
ก็ได้จะต้มแจ่วกบก็ได้จะต้มแจ่วกับแกง กับปิ้งกันกินบ่ได้ยังบ่ได้
โอ้
มันหมดไอ้ได้ทั้งเทิง มันหมดวางโซ่นี่ได้
โดย มันอยากหายากแล้วกบเฮาแฮงบ่ได้ตายโตปีนี้กบ บ่ได้ไปหาขุดบ่ได้ใส่เบ็ดใส่ก้าง หลายปีแล้วสองสามปีแล้วบ่ได้ ไปหา
โอ้
บ่ได้ออกทางนอกคุณบ่
ฮะ
ทางเมืองชนบ่ได้ไปบ่
มื้อนี้เนี่ยมีซุมเขาน้องชายเขาว่าเวียงไปอยู่เฮามาเวียกอยู่เซโนนี่ก็เลยแวะมาพี่เลย ไปเมืองชนก็ไปลงทางใต้บ่ได้พ่อลุง บ่ได้ขึ้นไปทางบ้านนั่นน้องอาเวยเด้ คันว่าขึ้นไปทางบ้านน้องอาเวยต้องได้นอน มันไกลแฮง
มันพก
คันไปลงมาไว้แหละ มัน เมื่อยเฮานี่แหละขับรถ ไกลเนาะ คันนอน คืนนึง ถึงลงมาน่ะใครแน่ ตอนไปก็บ่าวแอนไปบ้านลุงโจยนะใครแน่ นอน นอนอยู่หันนอนสองสามมื้อก็นอนนอนนะเราว่ะ เพื่อนกับสองหลังเด้
บ่เราบาลุงโจย มันก็ใกล้หนึ่ง
แม่นบ่ได้ไกลปานใดจากบ้านลุงโจยเข้าไปพุ่นก็ว่าเพื่อฮอดก็โอ้ย
เนาะ
หัวอันพอลุงต่ำ อันนั้นรถจนนูมันทางมันน่ะคือคักคือคักคือข้างคือข้างทางยากแฮง
รถจักรก็ไปอยู่รถใหญ่หู
แม่น
อย่าต่ำต่อไม้เขาแหละ
มันทางโอ้ยมีแต่ขุมมีแต่จังทางแบบ น้ำยังฝนตกมันไหลตะกี้พุ่นเนาะ บ่ได้แปลงบ่ได้นั่นไปยากบัดนี้
เพิ่นก็คือสิเฒ่าหลายเลย
ลุงโจยนะ เออก็เฒ่าเติบพันแล้วว่า บ่แม่นเรา
รุ่นอ้าย
เจ็ดสิบแล้วประจักษ์ ฮอดบ่ลุง
รุ่นเดียวกับอ้ายก่อนมันก็
มันก็สิฮอดแล้วเนาะ
สิปลายอยู่
หกสิบปลายเกือบหก
เกือบเขาเจ็ดสิบแล้ว
โอ้ยละหกสิบปลายยังเจ็ดสิบผู้ละ
หกสิบแปดหกสิบนี่จักเราเว้าอยู่ได้เฮาหัน
หักคนน้อย หักคนน้อย
คนเตี้ย
แม่น เราเห็นหุงเราไปดองไปบุญโว้ย เราเว้าให้ฟังช้ำตายเกิดใหม่ให้เราอะ เราไปลอกตาเลยเห็นหุงตะกี้บ่เห็นหุงแล้วไปทางใดก็ ไปยาก บัดนี้เดี๋ยวไปฮอดก้านอึ่งฝนตกนะ
โอ้
เราน่ะ
ผัดคนนั่นดุแต่เก่า
ไปฮอดก้านอึ่งหันไปเพื่อไปฮอดรถ บ่มีอึ่งแล้วอะได้ไปชื่อปีกายนี่ไป พ่อเพิ่น ฝนตกไม่ อึ่งห้องยั่วยั่วอยู่แล้ววะไปบัด ไปค่ำแน่ ผู้อยู่ใกล้เขาเจ้าเอาไปแล้วในห้องในเถียงในห้องในของเขาเจ้าเราบ่ได้ซ้ำอึ่งก็ดีแล้ววะ เราก็ โอ้ย ดีใจได้เห็นจุเฮาไป ไปมื้อนั้นบ่ได้แว่เลยไปมื้อน่ะ
ตะกี้เรามายามที่คอยดูดูได้
วางเกี่ยวข้าวนี่ก็บ่แซนเอาลูกเพิ่นมาอยู่มาเกี่ยวข้าวอยู่
บ่
แม่นเอาบ่สายผลมาเกี่ยวข้าว ซอย
น้าบ่าวบ่ค่อยเอิ้น
อันเจ้าห้องอันลูกโจยนะ
แม่น
ก็น้องแม่เรา
โอ้แนวนั้นจ้ะเนาะ
โดย
เขาคอยเอิ้นนี่
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยคันใดก็ ทาสีแล้วเมื่อเช้านี้ยังมันหมาดยัง ใหม่ๆอยู่พี่น้องมินคิวสีทวดๆอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ อ่าตัวงามแฮงงามแฮงพี่น้องเอ้ย สมส่วน ต้องย่องอยู่พี่น้องเอ้ย บ้าน ป้าวอน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ งามเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็หลายนาทีพอสมควร จังไดก็ จะขอตัวจบคลิปไว้สักก่อนพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อนำพ่อแม่พี่น้อง นำ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชมเบิดสุขุสุคนอะไรพี่น้องเอ้ย ปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม จงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินคำเบิดสุขุสุคนอะไรพี่น้องเนาะสำหรับนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย